ที่ผมก็เรียกผู้กองจ่าอู๊ด แล้วก็ พี่จ๋าแล้วก็ไอโอเว่น ผมคลานไปปลูกไอโอเว่นกับ พี่จ๋าเขาโดนแรงอัดนะครับเหมือนจะสลบนะ ผมก็ปลูกเขากอดขาที่โดนเหยียบ คลานไปเรียก
อืม
จ่าเนตร แต่ตอนนั้นผมมีสติหมดปืนก็ลากมาปืนก็ห้อยอยู่ในตัว
ค่ะ
ก็ลากไป
อืม
ก็ปลูกว่าผู้กองพาผมออกจากตรงนี้หน่อย ตรงนี้ไม่ปลอดภัยก็ลากกันปุ๊บทีนี้
ค่ะ
ส้นเท้าผมน่ะ มันห้อยอ่ะ ผมก็ให้รุ่นพี่ตัดส้นเท้าออก
อืม
ส้นเท้ามันเป็น คอมเบตมัน อะไรตรงฝ่าเท้าคอมเบตน่ะก็ตัดออกด้วยส้นเท้าก็ตัดออกตอนนั้นแหละครับ ผมก็ อยากให้